อ่ะก็สวัสดีเช้าวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆชาวเห็ดฟางและเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ขอเสนอไลฟ์สด เห็ดเรือนที่หนึ่งนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับนะจากเมื่อวานนะครับเห็ดเริ่มจับเม็ด นะวันนี้เล็มเป็นวันที่สองนะครับกับเชื้อเห็ดฟางกุณที
คุณตรีค่ะ
ของเขาดีจริงๆนะครับ อ่ะสวัสดีคุณเอ๋นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไร
เก็บเห็ดเรือนที่หนึ่งค่ะ กับผลงานเชื้อเห็ดฟางกุณฑีที่ฟาร์มค่ะ
อ่านะครับ เมื่อวานก็มีเพื่อนๆโทรมาสั่งจองนะครับเชื้อเห็ดฟางกุณฑีรอบวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
วันที่หกกับที่เจ็ด
นะครับเพราะว่าเมื่อวานเชื้อได้มาส่งแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆโทรมาสั่งจองกัน หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับนะค่อนข้างเยอะ รีบโทรเข้ามาสั่งจองนะครับของดีมีน้อยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับนะ ก็ ดูนะครับนะเดี๋ยวเรามีผลงานให้ดูนะครับกับเชื้อรอบวันที่ยี่สิบห้านะครับ ห้องที่หนึ่งนี้เป็นเชื้อรอบวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นเชื้อรอบล่าสุดนะครับนะเพื่อนๆนะ อ่ะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสวยๆกันเลยนะครับนะ
สวยจ้า
อืม สวยงามตามธรรมชาตินะจ๊ะ
สวยงามจ้า
วันนี้เราขอไลฟ์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขึ้นไปแล้วกันนะครับดูดูสวยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนะเพื่อนๆนะเราก็ มีผลงานมาฝากนะครับ กันโดยตลอดนะ อย่าเพิ่งรีบเบื่อกันนะครับ
เอาเห็ดสวยๆมาฝากมาให้รับชมกัน
อืม
ผลงาน
ช่วงนี้อากาศร้อนนะร้อนมากๆนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ
โอ้โหร้อนมากเลยอ่ะ
<laughs> น่าจะสักสี่สิบได้นะ
สี่สิบมัน ตอนนี้มันสี่สิบเท่าไหร่แล้วไว้เนาะ
อ่า นะครับ ร้อนมากๆร้อนสุดๆด้านบนเป็นไง
ร้อนสุดๆร้อนทำยายสิ
ด้านบนนะครับหัวสวยนะเพื่อนๆนะ หัวดีนะครับ กล้อง ชัดละกล้องไม่ค่อยชัด
หนูต้องห่างๆนะจ๊ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยครับสวัสดีน้องนินจานะจ๊ะ นะเช้านี้ก็ พอสมควรนะ เห็ดใหญ่มีนะครับนะวันนี้ สวยๆเลยสวยไหมคุณเอ๋
สวยสิคะ
<laughs> โอ้โห
เจ็บคอค่ะ
ให้ดูนะ เรือนนี้เห็ดสวยนะครับนะสวยทุกห้องแหละนะครับนะแต่ว่า บางห้องมันก็อาจจะ
ไหนมาล่ำมาเหลือมันไม่เอาที่
อืมเจออากาศที่แบบค่อนข้างแปรปรวนนะมันก็เลย เพี้ยนๆมาบ้างนะครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี นะครับนะ อ่า
เอฟ ซี เออ
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณน้องตู้นะครับนะที่กด กดหัวใจรัวๆให้แล้วก็ยกนิ้วโป้ให้นะครับรัวๆเลยนะครับสวัสดีคุณสุชาตินะครับทัพทีมไทยนะครับนะ
เออสุชาติค่ะ
อืม อันไหนเราอ่านได้เราจะอ่านนะครับขออภัยขออนุญาตแล้วกันนะครับนะ อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ตื่นเวลานี้ประมาณตีห้า สิบห้านาทีนะครับ
เราก็ย่ำฝ้ายกันไปแล้ว
ฟาร์มฟาง I'am Aea ก็ขอนำเสนอนะครับสิ่งดีๆนะครับ แนะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ดูหัวกันใกล้ๆเลยนะครับนะเพื่อนๆนะโอ้โหทั้งดกทั้งสวยทั้งใหญ่ ไม่รู้จะเอ่ยยังไงนะ จากเมื่อวานนะครับเราเริ่มเล็มนะวันนี้ก็เริ่มหนาแน่นขึ้นนะครับนะ อ่ากับเชื้อเห็ดฟางอะไรครับคุณเอ
กุณรีค่ะเจ็ดโมงค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อ่าคุณนาทีนะคะ
อ่า
รีบๆนะคะวันนี้เอ๋ก็จัดส่งกันอีกรอบนะจ๊ะ
อ่าเมื่อวานจัดส่งไปประมาณเจ็ดแปดร้อย
ค่ะมาสามรอบค่ะ
นะวันนี้เชื้อมาประมาณเกือบเกือบสองพันใกล้จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ รีบโทรเข้ามาสั่งจองเลยของดีมีน้อยมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ <laughs>
เจ็บคอค่ะไม่ได้
อ่า เพื่อนๆนะดูนะสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะ
อืมสวยไหมคะเนี่ย
สวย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  สวยไหมครับเพื่อนๆนะ
อืม
โอ้
เม็ดมาตามหมดแล้วเม็ดเริ่มเห็นชัด
โห จากเมื่อวานนะเราเริ่มเล็มนะครับไม่ค่อยเยอะ แต่วันนี้เราให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนะโอ้โห สวยขึ้นมาขนาดนะ ตัวนั้นใต้ฟางนะครับ
แล้วก็บอล
อืมดู สวยงามนะครับนะวันนี้เก็บมาอ่ะ ก็เลย เดินขึ้นไปด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับ มองตรงไหนก็เห็น ถึงหน้าเรือนแล้ว ถึงหน้าเรือนแล้ว ถึงหน้าเรือนแล้ว
ดูข้างบนสิคะ
อันนี้เป็นทรงยืด จ้องจะเป็นทรงแบท
แม่ยายบอยค่ะ
สวย สวยมากๆนะครับ มีตัวแปลกปลอมด้วย ตัวหัวก็ยังค่อนข้างสวยนะครับนะถึงจะเป็นทรงยืด นะครับก็มีบ้าง โอเค ค่อนข้างหัวดีนะเรือน เรือนที่หนึ่งนะครับ หัวค่อนข้างสวย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรือนที่หกนะครับเรือนที่หกเราโรยเชื้อเราเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดอากาศนะครับนะพรุ่งนี้จะตัดใหญ่อีกแล้วนะครับเรือนที่หกนะเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตาม นะครับรับชมนะครับว่าเม็ดจะมายังไงนะครับ เราก็มีจะนำผลงานมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเรื่อยๆนะ เป็นเรือนที่หกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ต้องรอรื้อรอขึ้นนะครับนะเรือนเจ็ดต่อไปนะครับนะ อ่ารอรื้อรอขึ้นเพราะว่าตอนนี้ มันทำเร็วมากไม่ได้นะครับ การทำเห็ด ฝ้ายนี่มันหลายขั้นตอนนะครับอยู่ดีๆจะขึ้นพึบพับเลยมันไม่ได้นะครับ ขั้นตอนมันเยอะ เดี๋ยวเราไปดูตรงชั้นที่มันหักกันสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟาง นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หยุดทำเห็ดนะครับ ที่หยุดทำเห็ด แล้วก็ที่เพิ่งเริ่มจะกลับมาทำนะครับนะฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆท่าน
ทำใหม่ได้เลยจ้า
นะครับ
กลับมาทำใหม่อย่าลืมสั่งเชื้อดีๆที่ฟาร์มนะคะ
อ่าอย่าลืมสั่งเชื้อดีๆที่ฟาร์มนะครับนะสวัสดีพี่หนูดีนะครับนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เช้านี้ตื่นมาเก็บเห็ดก็ดีนะครับทำกับข้าวก็ดีนะครับหรือเตรียมตัวจะไปทำงาน ก็ดีนะครับนะ อ่า อย่างฟาร์มเราก็ ตื่นมาก็ต้องเก็บเห็ดกันเลยนะครับ หัวค่อนข้างสวยนะครับนะเชื้อรอบวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหัวค่อนข้างสวย
สว่างสวยตลอดแล้วค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับนะ คุณเพื่อนๆทุกๆคน ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เรามาตลอด สวัสดีคุณพิมพลิดานะครับ คุณพิมพลิดา
อ๋อ
สวยไหมครับเพื่อนๆนะ
คุณลูกชายที่สั่งเชื้อ ส่งมานี่แหละ ร้อนหน่อย
มองตรงไหนก็เห็ดนะครับ ไอ้ที่เริ่มจับเม็ดก็เริ่มจับนะครับไอ้ที่เก็บได้เราก็เก็บอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงช่วงชั้นที่หักกันสักนิดหนึ่ง นะชั้นที่มันหัก นะครับ
จะหักกันใหญ่นะ
นะชั้นที่มันหัก มันหักนะน่าจะหักเพราะเห็ดนะครับเพราะเห็ดมันดกจัดนะ เห็ดมันดกจัดชั้นเชิญหักหมดเลยดูเพื่อนเนาะ หัวหนึ่งนี่หนักแทบเกือบเกือบกิโล <laughs> รอเล่นนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะชั้นที่หักเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ดูนะเห็ดเรือนที่หนึ่งนะครับ ชั้นมันค่อนข้างเก่านะครับนะบางทีเราก็หลงๆนะ มองไม่ทันนะครับแล้วห้องนี้เป็นฟางเก่า เราไม่ได้รื้อออกนะครับบางทีก็มองไม่เห็นไม้ที่มันชำรุด นะครับชั้นมันเลยหัก แต่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับนะเราก็โรยเชื้อไปก็เอาตามสภาพ เพราะทำอะไรไม่ได้แก้อะไรไม่ได้ยกไม่ขึ้นนะครับนะ ยกไม่ขึ้น นะก็ต้องต้องต้องโรยเชื้อไปแต่เพื่อนๆดู ชั้นที่มันหักนะครับ ชั้นสี่นะชั้นสี่ที่หัก นะ เห็ดก็ ยังมา ตามสภาพนะครับ อืมหัวสวยจริง อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับแล้วก็เอา สิ่งดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆทุกทุกท่านนะครับ ก็ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ก็ ก่อเป็นกำลังใจให้เพื่อน ชาวเห็ดฟางนะครับที่เพิ่งเริ่มกลับมาทำเห็ดนะครับ ก็สู้ๆกันนะครับสู้ๆกันต่อนะครับนะฟาร์มเราก็ทำไม่ได้หยุดนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะครับ เราเอาอยู่นะหน้าหนาวเราก็ไม่กลัวแล้วนะครับชั่วโมงนี้ นะครับหน้าหนาวเราก็ทำต่อเนื่องนะครับ จะไม่มีการหยุดนะ ก็ขอนำเสนอสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ